ชาโครงการหลวงได้ริเริ่มพัฒนาขึ้นเมื่อปี 2539 โดยการนำเข้าจากต่างประเทศ ภายใต้วิสัยทัศน์ การมุ่งวิจัย พัฒนาเทคโนโลยี ส่งเสริมชีวิตความเป็นอยู่แก่ชุมชนบนพื้นที่สูง รักษาและฟื้นฟูสภาพแวดล้อมของโครงการหลวง จึงเป็นจุดหมายที่ชัดเจนในการวิจัย และพัฒนานวัตกรรมชา หนึ่งในพืชทางเลือกของโครงการหลวงโมเดล การส่งเสริมกลุ่มชาใบเล็กในพื้นที่สูงของโครงการหลวง ได้ริเริ่มการนำเข้าชาอูหลงพันธุ์เบอร์ 12 และชาอูหลงพันธุ์ก้านอ่อน ที่ต้องการอากาศเย็น มาพัฒนาการเพาะปลูกในพื้นที่อ่างขาง โครงการหลวงแห่งแรกของประเทศไทย ส่งผลให้เกิดคุณภาพด้านกลิ่นและรสชาติที่ดีขึ้น ด้วยระบบปลูกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ต่อมาได้เริ่มการพัฒนาชาในกลุ่มชาอัสสัมหรือชาพื้นเมือง เพื่อให้ได้ใบชาสดที่มีคุณภาพ และต่อยอดพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ชาโครงการหลวง และเพื่อรักษาป่าต้นน้ำ โครงการหลวงมีนโยบายการห้ามใช้สารเคมีในพืชเครื่องดื่ม การวิจัยพัฒนาและต่อยอด โดยเจ้าหน้าที่โครงการหลวงทำงานร่วมกับชาวเขา ในทุกกระบวนการปลูกชา เก็บชา และนำส่งชาเข้าสู่กระบวนการวิจัยและผลิต จนได้เป็นผลิตภัณฑ์ชาโครงการหลวงหลากหลายรูปแบบ โครงการหลวงยังคงพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพจากใบชาอย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้ได้ต้นแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ และเพื่อต่อยอดในการสร้างรายได้แก่เกษตรกรต่อไป